สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะ ในเรื่องลักษณะของดวงจันทร์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปฟังเพลงก่อนดีกว่า เพลงของครูนะคะ ก็คือเพลงพระจันทร์นั่นเองค่ะ
ดวงจันทร์ทอแสงนวลผ่องอยู่บนฟ้า อยู่ใน นภาส่องแสงงามตา ดูสุขสดใสสมเป็นแสงจันทรา ช่วยส่องลงมาให้กระทบพื้นดิน เธอนั้นอยู่สูงไม่อาจเอื้อมมือคว้า แค่มองด้วยตาก็รู้สึกชื่นใจ ฉันอยากจะรู้ว่ามีใครคอยอาศัย กระต่ายใช่ไหมดังคำเล่านิทาน เธอคงไม่เหงาเพราะมีดาวคอยล้อม เธอคงพักนอนตอนกลางวันใช่ไหม เธอจะกลัวไหมฟ้ามืดมัวคลื่นไป ไม่ต้องกลัวฉันจะส่งแรงใจไปให้เธอ พระจันทร์สุดสวยดูเธอน่าค้นหา เธอเป็นจันทราที่ให้ฉันชื่นชม ได้โปรดส่งแสงมาให้ฉันได้ชม มีความสุขสมที่ได้อยู่เป็นเพื่อนเธอ พระจันทร์สุดสวยดูเธอน่าค้นหา เธอเป็นจันทราที่ให้ฉันชื่นชม ได้โปรดส่งแสงมาให้ฉันได้ชม มีความสุขสมที่ได้อยู่เป็นเพื่อนเธอ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังเพลงกันแล้วสนุกกันไหมคะ ค่ะ เมื่อเราฟังเพลงกันเสร็จแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ลักษณะของดวงจันทร์กันเลยค่ะ
ลักษณะของดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์มีลักษณะกลม มีผิวขรุขระ มีแสงนวลๆ บางครั้งจะมีลักษณะเป็นเสี้ยวนั่นเองค่ะ
ค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้กันเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆกันด้วยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ดวงจันทร์มีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ข้อสอง ดวงจันทร์มีแสงเป็นสีอะไรค่ะ ข้อสาม เด็กๆคิดว่ามีสิ่งชีวิตอยู่ในดวงจันทร์ไหมนะ ค่ะ ถ้าเด็กๆคิดออกแล้วอย่าลืมส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ